สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาพบกันในรายวิชาการงานอาชีพ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ คุณครูชื่อ ครูอุไรรัตน์นินไทยสงฆ์ค่ะ สำหรับหัวข้อที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้คือทักษะการทำงานร่วมกัน ก่อนอื่น เรามาดูคำจำกัดความของทักษะการทำงานร่วมกันก่อนนะคะ ทักษะการทำงานร่วมกันเป็นทักษะทางสังคมที่สำคัญอย่างหนึ่งของมนุษย์ เพราะมนุษย์เป็นสัตว์สังคม ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ตามลำพัง ต้องอยู่รวมกันเป็นหมู่พวก เพื่อทำงานหรือแก้ปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่ง ให้บรรลุวัตถุประสงค์ที่ได้กำหนดไว้ค่ะ ต่อไปมาดูความหมายของคำว่ากลุ่มค่ะ กลุ่มหมายถึงบุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไปมารวมกัน หรือมาปรึกษาหารือกันในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เพื่อแก้ปัญหาหรือข้อขัดแย้งให้หมดไป หรือให้บรรลุวัตถุประสงค์ของกลุ่มและของตนเองที่ได้กำหนดไว้ สมาชิกในกลุ่มมีปฏิสัมพันธ์และดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ ต่อไปเรามาดูคำจำกัดความของกระบวนการกลุ่ม กระบวนการกลุ่มหมายถึงกระบวนการทำงานร่วมกันของบุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไป โดยมีวัตถุประสงค์และมีการดำเนินงานร่วมกัน โดยผู้นำกลุ่มและสมาชิก ต่างก็ทำหน้าที่ของตนอย่างเหมาะสม และมีกระบวนการทำงานที่ดี เพื่อนำกลุ่มไปสู่วัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ค่ะ เอาละค่ะ ต่อไปเรามาดูกระบวนการกลุ่มนะคะ กระบวนการกลุ่มนะคะ ประกอบด้วยขั้นแรก ขั้นที่หนึ่ง ขั้นตระหนักค่ะ ขั้นที่สอง ขั้นวางแผนปฏิบัติงาน ขั้นที่สาม ขั้นลงมือปฏิบัติงาน ขั้นที่สี่ ขั้นตรวจสอบประเมินผลงาน ขั้นที่ห้า ขั้นปรับปรุงแก้ไขและพัฒนางาน และขั้นที่หก ขั้นสรุปผลงานค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูระยะเวลาของการทำงานด้วยกระบวนการกลุ่ม ซึ่งประกอบด้วยสามระยะนะคะ ระยะแรกเป็นระยะสร้างสัมพันธภาพ ระยะที่สอง เป็นระยะดำเนินการ และระยะที่สาม เป็นระยะสิ้นสุดการทำงานกลุ่มค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูลักษณะของกลุ่มที่ดีว่าต้องประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ ลักษณะของกลุ่มที่ดี ต้องประกอบด้วย หนึ่ง มีโครงสร้าง สอง มีความสัมพันธ์หรือมีการติดต่อกันระหว่างสมาชิกในกลุ่ม สาม มีบรรทัดฐานหรือมีกฎระเบียบ สี่ ต้องมีค่านิยมและทัศนคติในเรื่องบางอย่างร่วมกัน ห้า ต้องมีงานหรือกิจกรรมต่างๆตามวัตถุประสงค์ หก ต้องมีระยะเวลาในการอยู่ร่วมกันระยะหนึ่ง และ เจ็ด สมาชิกของกลุ่มทุกคนจะต้องมีความคุ้นเคยรู้จักกันเป็นอย่างดี และนี่ก็คือลักษณะของกลุ่มที่ดีค่ะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นักเรียนก็ได้เรียนรู้ทักษะการทำงานร่วมกันไปแล้ว สำหรับวันนี้ครูยังมีกิจกรรมปฏิบัติในหนังสือเรียนหน้า ห้าสิบหก ไว้ให้นักเรียนไปทำเป็นการบ้านด้วยนะคะ แล้วพบกันโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ